เทคโนโลยีตรวจโรคแบบใหม่ใช้ AI วิเคราะห์แม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิม สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าลดาจาก The Next ลดาค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ให้ฟังนะคะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของจ๋าเลยในช่องลดา World ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติชมแล้วก็เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องเนี่ยจ๋าก็จะขอตัวหยิบหน้ากากอนามัยมาใส่ก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะได้ลดความเสี่ยงจากการติดโรคโควิดนั่นเอง เทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในวงการแพทย์เลยที่เขาจะต้องมีการคิดค้นแล้วก็พัฒนา มีการปรับใช้นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้อยู่เสมอนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาได้ดีขึ้น ซึ่งก็อาจจะมาจากการพัฒนาที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองนะคะ หรือว่าอาจจะมาจากบริษัทเอกชนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการแพทย์ก็ตามค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็ได้มีสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์นี่แหละที่เขาได้คิดค้นแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งมีการปรับใช้กับ AI เนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยโรคแล้วก็ตรวจจับโรคได้เร็วขึ้น แล้วก็ดีขึ้นกว่าวิธีเดิมที่เราใช้กันอยู่ค่ะ ซึ่งวิธีการนั้นจะเป็นยังไงทำแบบไหน เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ iLoF หรือว่า Intelligent Lab on Fiber ซึ่งก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะคะ ที่เขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์หรือว่า Healthtech นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ ตัวบริษัทเนี่ยเขาก็มีอยู่ที่ 2 ประเทศด้วยกันค่ะ ที่แรกเลยก็ใช้เพื่อการทำ Research and Development นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองพอร์โต ประเทศโปรตุเกสค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะใช้เพื่อการทำ Operation หรือว่าการดำเนินงานในส่วนอื่นๆ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษค่ะ สิ่งที่บริษัท iLoF กำลังทำแล้วก็พัฒนาอยู่นะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยมาวินิจฉัยโรคของคนเราให้ดีแล้วก็แม่นยำขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือการสร้างแพลตฟอร์มนะคะ ที่จะช่วยมาวินิจฉัยโรคของคนเราให้ดีขึ้นได้ โดยที่ต้องมีราคาเอื้อมถึงได้รวดเร็ว แล้วก็พกพาสะดวกค่ะ ซึ่ง iLoF ก็ได้มีการสร้าง Library หรือว่าคลัง เพื่อรวบรวมคำสั่งเพื่อพัฒนาโปรแกรมนะคะ ซึ่งมันจะสามารถเรียกใช้งานผ่านระบบ Cloud ได้ทันที และเป็นการเรียกใช้งานเพื่อเอามาวิเคราะห์ biomarker ค่ะ หรือว่าดัชนีชี้วัดทางชีวภาพของโรคนั่นเอง มีการเอามาปรับใช้ร่วมกับเทคโนโลยี AI และเทคโนโลยี Photonics เพื่อเอามาวินิจฉัยโรคต่อไปค่ะ ฟังแล้วคงจะงงกันใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ามันมีศัพท์เฉพาะทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายแล้วก็ความหมายของแต่ละคำไปพร้อม ๆ กันค่ะ คำแรกนะคะ biomarker หรือภาษาไทยก็คือดัชนีชี้วัดทางชีวภาพของโรคนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้วิเคราะห์โรคนะคะ โดยที่จะวิเคราะห์จากตัวอย่างของเหลวในร่างกายของเรา ซึ่งในที่นี้ iLoF เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวอย่างจากเลือดนะคะ ซึ่งวิธีการทำของเขามันยืดหยุ่นแล้วก็ดีมากๆ ตรงที่ว่าเก็บเลือดแค่ครั้งเดียวก็สามารถนำมาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ หรือว่าจะใช้ตัวอย่างจากเลือดที่แช่แข็งเอามาตรวจก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะคำต่อมาก็คือคำว่าเทคโนโลยี Photonics ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่จะเกี่ยวกับการสร้างแล้วก็ใช้แสง ยกตัวอย่างที่เราเห็นกันง่ายๆเลย ก็คือเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือว่าปรินเตอร์นั่นเอง แต่อย่างในวงการการแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีการใช้กับการทำเลสิก การผ่าตัดด้วยเลเซอร์ หรือว่าใช้กับเครื่อง CT scan ค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ AI เนี่ยเขาก็จะมีความฉลาดแล้วก็มีความสามารถนะคะ
Initializing scan.
ในการเรียนรู้วิเคราะห์ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลผ่านระบบ Machine Learning ค่ะ ทวนกันอีกครั้งง่ายๆนะคะ
Analyzing data.
สรุปก็คือ iLoF เนี่ยเขาจะมีการใช้เทคโนโลยี AI ร่วมกับเทคโนโลยีโฟโตนิกส์หรือว่าการใช้แสงต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ตัวอย่างจากร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดปัสสาวะหรือน้ำนม เพื่อวินิจฉัยโรคแล้วก็วิเคราะห์โรคออกมานั่นเอง ซึ่งข้อดีของเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะสามารถทำการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสภาวะของโรคเนี่ยได้ดีแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากกว่าวิธีการอื่นๆค่ะ ซึ่งวิธีที่ใช้วินิจฉัยโรคในปัจจุบันนะคะ ก็จะเริ่มจากการซักประวัติคนไข้ก่อน แล้วก็ตรวจร่างกายเป็นหลักค่ะ โดยที่อาจจะมีการตรวจร่างกายอย่างอื่นต่อไปได้ ถ้าหากว่าแพทย์เห็นว่าจำเป็นค่ะ หลังจากซักประวัติและตรวจร่างกายไปแล้ว แพทย์ก็จะค่อยมาทำการประเมินอาการอีกทีนะคะ ว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยเข้าข่ายที่จะเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์และก็วินิจฉัยจากตัวแพทย์เองมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เกิดการวินิจฉัยโรคผิดพลาดขึ้นมาได้ค่ะ iLoF ก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มความสะดวกแล้วก็ลดข้อผิดพลาดจากการตรวจวินิจฉัยโรคผิดค่ะ อีกทั้งบริษัทก็ยังมีเป้าหมายที่จะสร้าง personalized treatment หรือว่าการรักษาแบบเฉพาะบุคคลอีกด้วย เริ่มต้นจากการรักษาโรคอัลไซเมอร์ก่อนเลยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์มากกว่า 50 ล้านคนทั่วโลก แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 3 เท่าภายในปี 2050 ค่ะ อีกทั้งแนวทางในการรักษาโรคอัลไซเมอร์นี้เองก็ยังไม่ค่อยได้รับการพัฒนามากนักภายในระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากว่าการทดลองเพื่อพัฒนารักษาโรคเนี่ยจะได้รับความร่วมมือจากคนไข้ที่ค่อนข้างน้อย เพราะว่าต้องมีการทดลองแบบรุกล้ำร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การเจาะไขสันหลัง หรือการสแกนสมองต่างๆ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงค่ะ iLoF ก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือที่จะช่วยตรวจโรคอัลไซเมอร์นี้ ให้ผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บตัว แล้วก็มีราคาที่เอื้อมถึงง่ายกว่าเดิมค่ะ ถ้าการพัฒนาในครั้งนี้สำเร็จ ตัวบริษัทเองก็มี plan ที่จะวางแผนแล้วก็พัฒนาการรักษาโรคอื่นทางสมอง เช่น โรคพาร์กินสัน หรือว่าโรคเนื้องอกในสมองเป็นต้น ในปัจจุบันเทคโนโลยี iLoF ก็ยังไม่ได้มีการนำมาปรับใช้หรือว่ารักษาโรคจริงนะคะ เนื่องจากว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและพัฒนาอยู่ แต่จากข้อมูลของทีมนักพัฒนาเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าทดลองให้เครื่อง iLoF ได้ลองแยกความแตกต่างของเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากถึง 2 เซลล์ ซึ่งเครื่อง iLoF ก็แยกได้แม่นยำมากถึง 90% โดยใช้เวลาแค่ 2.3 วินาทีเท่านั้นเอง สรุปแบบง่ายๆนะคะว่า iLoF เนี่ยไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลการปรับใช้หรือว่านำมารักษาจริงเปิดเผยออกมา แต่ว่าเขาก็ได้มีการทดลอง แล้วก็มีผลการทดลองที่ค่อนข้างแม่นยำกำลังพัฒนาเครื่องมือในการตรวจรักษาโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งตอนนี้ก็ได้จดสิทธิบัตรสำหรับเทคโนโลยีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และยังได้รับทุนวิจัยและรางวัลสนับสนุนสตาร์ทอัพมากมายจาก partner ต่างๆ แล้วก็บริษัทยาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการคิดค้นแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความยากแล้วก็ท้าทายมากๆในการทำให้สำเร็จนะคะ ทั้งในเรื่องของต้นทุนการทดลองพัฒนาที่ค่อนข้างสูง หรือว่าความยากของโรคต่างๆ ก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆเช่นกันค่ะ เพราะถ้าหากว่าสำเร็จทั้งวงการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยก็จะได้รับผลประโยชน์เยอะมาก เพิ่มโอกาสการสำเร็จของการพัฒนายาและแนวทางการรักษา และสามารถตรวจรักษาโรคอัลไซเมอร์ได้ไว ง่ายและสะดวกมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้ารับการรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ อีกทั้งถ้าเกิดว่าทางบริษัท iLoF เนี่ยเขาสามารถพัฒนา แล้วก็คิดค้นการตรวจรักษาโรคอื่นๆทางสมองได้ด้วยเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษานะคะ ซึ่งก็จะทำให้ชีวิตของผู้ป่วยเอง คนดูแลผู้ป่วยหรือว่าแพทย์เนี่ยใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ไว้มาติดตามและรอดูไปด้วยกันใน FasterFuture นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าลดาขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามช่องลดา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Next ลดากันด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรอยากติชมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ